ไก่ทอดครับพี่น้องครับ <laughs> ผมเบิ่งละลูกค้านี่มาตลอดนังวะ <laughs> แน่นตลอดนังวะ ขายนำแทบสิบ่ทัน ไก่ทอดอิสลามครับพี่น้องครับ นครศรีธรรมราช
30 ค่ะ
อันนี้เขาขายยังไงครับแบบนี้ เป็นไม้นี่ครับ
ไม้ละ 10 บาทจ้า
10 บาท โอ้ หนังไก่ 20 โอ้ย บ่มีผู้ซอยเนาะ
ไม่มีค่ะ
ขายผู้เดียว
คนเดียวค่ะ
โอ้ จักทอดจักขาย ครับพี่น้องครับ ลูกค้าเพิ่นหนาแน่นอีหลีครับ มาต่อเนื่องอีหลีบ่ขาดสายจังวะ ไก่ทอดนครศรีธรรมราชเพิ่นว่า ไก่ทอดอิสลามพี่น้อง ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ขายจนมือเป็นหวัดเพิ่นว่า
จ้า
ขายจนมือเป็นหวัดว่าขาย <laughs> บ่ได้อยู่ได้เซาเพิ่นว่า <laughs> โอ้ แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับ ว่างๆ สิถามนำเด้อ <laughs> ครับผม เขาใส่เวลาโดนได้ครับทอดนี่ครับ
บอกหนูกะเอาค่ะ
ฮะ
กะเอา ไม่ได้กะ
กะเอา โอ้ จ้า กะเอาเบิ่งสีเนื้อนำของเด้อครับผม ลูกค้ามาอีกแล้วครับ
เอาเบิดบ่นี่ บ่ค่ะ
<laughs> โอ้ แน่นอนเลยปะ ครับผมพี่น้องครับ โอ้ย เฮ็ดนำบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ขายดิบขายดีหลายจังวะ ทอดใหม่ๆ ขึ้นมาใหม่ๆ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ
ชิ้นนะพี่นะ แม่พี่เข้ามา
ใหม่ๆ ครับพี่น้อง ใหม่ๆ ลูกค้าหลั่งมาตลอด แน่นตลอด การขายพี่น้องครับ โอ้ แน่นอน แน่นอนเว้ย กำลังลูกค้าว่าง อุ้ย ลูกค้าแน่นหนาดีบ่รู้เว้ย อันนี้เฮาขายจั่งใดครับพวกนี้
อันนี้เริ่มต้น 20 บาทจ้ะ
หนังไก่ แต่ถ้าเฮาสิจับบ่ครับ
จ้ะ เมื่อก่อนหนูก็ตักเป็นถ้วย แต่ทีนี้ว่ามันลมมันแรง หนูก็เลยไม่ได้ตัก ไม่ เพราะว่าพอมันหมดรอบนึงหนูก็ไม่ได้นั่น ลูกค้าเข้าเยอะ ไม่ได้ใส่ถ้วยไว้
แต่ผู้เดียวเนาะ
ก็เลยได้จับใส่
ไก่นี่เฮาหมักเองบ่ครับผม
หมักเองค่ะ
โอ้ แน่นอนเลย เฮาเบิดมื้อละจักกิโลครับไก่นี่
กะไม่ถูกค่ะ
กะไม่ถูก
เพราะว่าจะซื้อเป็นชิ้นเอา แล้วก็นับชิ้นเอา
นี่นะที่เอามาหมัก
30 บาท ใช่ค่ะ อันไหนจ๊ะ เท่าไหร่ 30 สแกนนะคะ หน้าร้านเลย
อันนี้เอิ้นค้อนบ่นี่ หกชิ้น 30 บ่
ชิ้นละ 5 บาท
ชิ้นละ 5 บาท
ใช่
หกห้า 30 โอ้ ต้นนี้เฮาต้นทุนสูงบ่ครับแต่ละมื้อ
บาง มันแล้วแต่เทศกาล ถ้ามันที่ว่า
อ่ะ ปกตินี่แหละครับ
ถ้าปกติมันก็แพงอยู่ค่ะ ช่วงนี้มันขึ้นเยอะอยู่
ต้นทุนเท่าไหร่ เบิดมื้อละจักพันครับ หรือพันบ่ต้องพูด
ซื้อเหรอคะ
หมายถึงไปซื้อมาขายนะ
วันหนึ่งอะนะ
ครับผม
มันจะสั่งหลายที่ แมคโครแล้วก็ตลาด ให้เขามาส่งเรา
เอามาส่งเรา แบบว่า
แมคโครนี่ 2 วันถึงจะไปครั้งหนึ่ง แมคโครก็ 2 วัน
อ๋อ เฮาบ่แม่นวันต่อวัน มันต่อเฮาไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่า 2 มื้อเฮาไปเทื่อหนึ่ง ตัวนี้เฮากะเอาเลยเนาะ แม่นบ่ครับ
ค่ะ
กะเอาสีสวย
ทอดมานานแล้วก็จะไม่รู้เลย
โอ้ เฮา
จับเวลาแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าไก่บางวันมันมีเล็กมีใหญ่ไง เลยจับเวลาไม่ได้
อ๋อ ครับผม
ถ้าใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลา
เบิดทุกมื้ออยู่บ่ครับนี่
ส่วนมากจะหมด
ส่วนมากจะหมด
จ้ะ
แต่ว่าลูกค้าก็หนาแน่นดีบ่รู้เว้ย ขายตั้งแต่จักโมงเลิกจักโมงครับเนี่ย
มาถึงตลาดประมาณ 3 โมง
3 โมง 3 โมงก็เริ่มทอด ก็ทอดได้บ่ครับ
บ่าย 3 อะ ก็ทอดเลย
สดใหม่ครับพี่น้อง สดใหม่ สดใหม่ ทอดมาใหม่ๆ ตัวนี้เขาขายชิ้นจักบาทครับผมนะครับ
อันนี้ 45
โอ้ 45 เฮาเลิกจักโมงครับเนี่ย
แล้วแต่ค่ะ ถ้าว่าหนูทอดหมดก็จะกลับเร็ว
อ๋อ หมายถึงว่าคันเฮาขายเบิด
แล้วแต่ว่าจะหมดตรงไหน
เฮากำหนดเวลาบ่ได้
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นในแก๊ปก็ประมาณ 3 ทุ่ม ถ้าหมดก่อน 3 ทุ่มก็จะปิดร้าน
อ๋อ ครับผม ชิ้นใหญ่ๆ เนาะ 45 บาทเนาะ ค่ะ หนาแน่นดีครับพี่น้องครับ มาบ่ขาดสาย มาเรื่อยๆ ครับ
45
เอาพี่น้อง เอา ขึ้นมาใหม่ๆ ขึ้นมาใหม่ๆ เพิ่นว่า ขึ้นมาบางหัน อันจังสี่ชิ้นจักบาทครับแบบนี้
25 ค่ะ
โอ้ 25 อันโค้งมันนะครับ
โค้ง 35 ค่ะ
โค้ง 35 เนาะ ไก่ครับไก่
เท่าไหร่คะ
ครับผม บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ได้ขายตลอดครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ ดีใจนำเว้ย ได้ขายดีๆ แบบนี้ <laughs> กะม่วนแล้ว
อันไหนจ๊ะ 10 บาทจ้า อันเล็ก
คือบ่เอาลูกน้องมาซอยครับ <laughs> เฮ็ดเองดีกว่าแม่นบ่
เอาสองชิ้นเหรอคะ
เอ้ย <laughs> ไปหยัง
ซื้อกับข้าว
ไปหยังแน่ล่ะ ป้าโถ ซื้อไปเฮ็ดเอาบ่
จ้ายูทูบเบอร์คนใหม่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ดีแล้ว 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 <laughs>